HUNNEA Travel.
迫るショッカー地獄の軍団、我らを狙う黒い影、世界の平和を守るため Go Go Let's go 輝くマシン。
สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ HUNNEA Travel นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนรู้ไหมเอ่ย ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ เมืองเกาะครึ่งร้อยนะครับพลอยแดงล้ำค่า พระกำแสนหวาน หลังอานหมาดี ยุทธนาวีเกาะช้าง สุดทางบูรพา รู้หรือเปล่าว่าผมอยู่ที่ไหน ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าผมอยู่ที่ไหน ทะเด ผมอยู่จังหวัดตราดนั่นเองนะครับผมจังหวัดตราดนะครับเป็นจังหวัดเล็กๆนะครับที่อยู่สุดภาคตะวันออกของไทยนะครับผมแล้วก็ยังมีวัฒนธรรมดีๆสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆแล้วก็ประวัติศาสตร์ความรู้มากมายนะครับผม ก็ถ้าพูดถึงจังหวัดตราดนะครับไม่มีใครไม่รู้จักเกาะกูดเกาะช้างนะครับผมก็คือสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับ สวยงามมาก เอาจริงๆสวยงามมากนะครับ มีทั้งเกาะ มีทั้งทะเลมีทั้งป่าชายเลนธรรมชาติต่างๆนานาวิถีชีวิตของคนจังหวัดตราดนะครับวัฒนธรรมของเขาเราจะมาเรียนรู้กันนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น วัด ทะเลเกาะหรือว่าสถานที่สำคัญ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวจังหวัดตราด3 วันติดๆไม่ว่าจะเป็นยังไง อย่าลืม กด Subscribe ถูกใจกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปทำบุญกันก่อนนะครับแต่เอ๊ะ ชุดนี้ไม่น่าเหมาะเข้าวัดเดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนชุดก่อนจะเป็นยังไงอย่าเพิ่งกดหนีไปไหนนะครับ ติดตามผมมา ไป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  แล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ วัด ที่เก่าแก่ที่สุดของชาวจังหวัดตราดนะครับแล้วก็เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองนะครับผม วัดแห่งนี้ท่านผู้ชมรู้หรือไม่ครับว่าวัดเนี้ยคือวัดอะไรครับ วัดที่นี่ก็คือเป็นวัดบุพารามนะครับผมซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่มากนะครับแล้วก็ ส่วนด้านในนะครับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปชมนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ วัดแห่งนี้นะครับ ตั้งเป็นวัดที่เก่าแก่มากแล้วก็อยู่ในช่วง สมัยอยุธยานะครับแล้วก็ ออกแบบในการสร้างนะครับเป็นแบบกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ แล้ววัดแห่งนี้นะครับได้มีการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์นะครับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับวัดที่อยู่ในนี้นะครับ วัดแห่งนี้ก็คือเป็นวัดที่เก่าแก่แล้วก็มีความสวยงาม แล้วก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวจังหวัดตราดนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ สนใจที่จะมาเยี่ยมชมวัดแห่งนี้นะครับก็สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่ อำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับตั้งอยู่ที่วังกับแปะนะครับผมสามารถเที่ยวเยี่ยมชมได้นะครับผมวัดก็จะเปิดอยู่ทุกวันแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าพิพิธภัณฑ์เขาเนี่ยเขาจะเปิดทุกวันหรือเปล่าซึ่งตอน วันนี้ที่พวกผมได้มาถ่ายทำก็คือพิพิธภัณฑ์เขายังไม่ได้เปิดนะครับผม แล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานเมืองตราดนะครับ แต่เดิมนะครับเคยเป็นศาลากลางประจำจังหวัดนะครับ สร้างขึ้นเมื่อสมัยรัชกาลที่6นะครับพ.ศ. 2547 นะครับ แล้วก็อาคารหลังนี้นะครับได้ถูกไฟไหม้นะครับผมทางเทศบาลจังหวัดตราดนะครับได้ให้งบประมาณในการบูรณะซ่อมแซมนะครับ และ ให้กรมศิลปากรนะครับได้ทำการบูรณะให้เป็นรูปแบบเดิมและจัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับผมแล้วก็พิพิธภัณฑ์ก็จะอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันได้เลยตามไปกัน และที่ต่อไปนะครับที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมตามผมไปเลยนะครับผมว่าผมจะไปที่ไหนกันอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหรือเปลี่ยนคลิปไปไหนนะครับผมรอผมด้วยนะครับมีแต่สาระดีๆทั้งนั้นเลยนะครับตามผมไปนะครับผมไปกัน แล้วตอนนี้นะครับตรงที่ผมยืนอยู่นะครับก็คือสะพานวัดใจนะครับก็สะพานวัดใจตรงนี้ก็ตั้งอยู่ที่ชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวนะครับแล้วก็ชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวนะครับจะเป็นหมู่บ้าน OVC หรือว่าหมู่บ้าน OTOP Village Champion นะครับผมก็จะมี ชาวมุสลิมแล้วก็ชาวพุทธนะครับอาศัยอยู่ร่วมกันนะครับส่วนใหญ่นะครับ หมู่บ้านแถวนี้นะครับจะเป็นหมู่บ้านที่ติดกับปากอ่าวทะเลแล้วก็ป่าชายเลนนะครับผม หมู่บ้านตรงนี้จะเป็นทางผ่านไปสู่เกาะช้างนะครับแล้วก็ คนแถวนี้นะครับเขาก็จะทำอาชีพการค้าขายแล้วก็ทำการประมงไปด้วยนะครับผมก็ถ้ามองจากทางด้านขวาที่ผมยืนอยู่นะครับผมก็จะมีเรือประมงนะครับผมแล้วก็ ฝั่งด้านซ้ายก็จะเป็นมัสยิดนะครับของชาวมุสลิมนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเดินดูรอบๆกับผมเลยไปกันนะครับผมไปเดี๋ยวผมพาไป หลังจากที่ผมเดินข้ามสะพานมาแล้วนะครับก็ตรงนี้จุดที่ผมยืนอยู่นะครับก็จะเป็นศาลาริมน้ำนะครับถ้าผมเดินตรงไปทางด้านซ้ายนะครับก็คือเดินตรงไปฝั่งศาลาริมน้ำนะครับก็จะเป็นหอชมนกนะครับเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมจะพาผู้ชมเดินไปนะครับก็หมู่บ้าน น้ำเชี่ยวนะครับก็ตั้งอยู่ที่อำเภอแหลมงอบนะครับจังหวัดตราดนะครับก็ชุมชนนี้ก็แบบเป็นวิถีชีวิตการใช้ชีวิตแบบคล้ายๆกับ อยู่แถวชุมชนปากอ่าวป่าชายเลนแล้วก็มีแบบวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายนะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็เขาจะใช้เส้นทางนี้เป็นการ ทำประมงนะครับเพื่อออกไปทำประมงตรง ทะเลนะครับผมเดี๋ยวไปดูหอชมนกกันครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันครับผม ไป ก็ชุมชนที่นี่นะครับก็คือแบบถือว่าใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะครับก็คือการทำมาหากินหรือว่าการใช้ชีวิตของเขานะครับก็ จะใช้แบบชาวประมงการค้าขายก็แบบ ใช้ชีวิต ควบคู่กับป่าชายเลนนะครับก็คือเป็นแบบธรรมชาติมากนะครับผมก็คือแบบถ้าใครได้มาที่นี่แล้วก็คือแบบรับรองว่าจะติดใจมากเลยครับสำหรับคนที่แบบชอบธรรมชาติเป็นพิเศษนะครับแล้วก็แบบ อีกฝั่งหนึ่งนะครับที่เป็นป่าชายเลนเนี่ยก็จะมีลิงตัวเล็กๆวิ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม ถ้ายังไงเนี่ยถ้าได้แวะมาเยี่ยมชมนะครับแวะมานะครับผมอยากให้มามากเลยก็คือแบบชาวบ้านนี้ใจดีมากครับผม จะเป็นยังไงดูไปเรื่อยๆครับผม แล้วตอนนี้นะครับผมก็มาถึง หอชมนกแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้น่าเสียดายมากครับยังไม่เจอนกสักตัวเลยครับแต่ว่าผมก็จะพาทุกคนน่ะขึ้นไปที่หอชมนกนะครับว่าบรรยากาศรอบข้างนี้จะเป็นยังไงบ้างจะสวยแค่ไหนก็ตามไปแต่น่าเสียดายนะครับที่ไม่มีนกไม่มีเลยครับวันนี้นกจริงๆครับผมนกมากๆเลยครับผมไปครับผม ถึงแล้วครับ ไม่เสียแรงที่ผม เดินขึ้นมานะครับผมธรรมชาติรอบตัวผมนี่แค่แบบ เขียวไปหมดเลยครับจากที่แบบว่า เราไปอยู่กรุงเทพเราไม่ค่อยได้เจอธรรมชาติแบบนี้นะครับผมว่างๆแวะมาชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวได้นะครับผมไม่ไกลนะครับผมอยู่ตำบลแหลมงอบอำเภอเมือง แหลมงอบ จังหวัดตราดนะครับยังไงก็ อย่าลืมมาชมนะครับผม <laughs> หยอกหยอกกันแน่กันแน่เล่นหน่อยไม่ได้เลยนะเราอ่ะ มาชมธรรมชาติแถวนี้ได้นะครับผมแล้วก็ มันจะมีช่วงฤดูที่แบบว่าช่วงนกผสมพันธุ์นะครับนกก็เขาก็จะมาอพยพมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ จะมีที่นี่ก็เขาก็จะมีแบบเป็นเหยี่ยวแดงนะครับที่เขาจะมาหากินแถวนี้แล้วก็มาทำรังนะครับผม เพื่อนๆคนไหนสนใจ แวะมาได้ครับผม วันนี้นะครับก็ มาถึงสถานที่ สุดท้ายของสำหรับวันนี้นะครับก็วันนี้ เป็นยังไงบ้างครับผมที่ผมได้พาไปเที่ยวชม ในจังหวัดตราดนะครับ ที่ท่องเที่ยวประวัติศาสตร์ความสำคัญอะไรต่างๆการใช้ชีวิต ประเพณีอะไรต่างๆการใช้ชีวิตวิถีชีวิตของชุมชน แล้วก็ ความสมบูรณ์ของธรรมชาตินะครับ เดี๋ยว วันนี้ก็คงเป็นที่นี่ สำหรับวันนี้นะครับเป็นที่นี่เป็นที่สุดท้ายแต่ว่าพรุ่งนี้เรามาติดตามกันใหม่ได้นะครับ ว่าพรุ่งนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนกัน รอติดตามนะครับผมอย่าเพิ่งหายไปไหนนะครับ รอก่อนนะครับรักนะจุ๊บจุ๊บ รอติดตามชมพรุ่งนี้ครับผมไปครับ